สำหรับพี่อ่ะมันก็เป็นหนังสือที่หลาย ๆ ครั้งพี่ซื้อให้หลาย ๆ คนอ่าน เพราะว่าพี่รู้สึกว่าเออมันเป็น
อืม
principle ที่ดีมากเลย surrounded by idiots เราทุกคนไม่เหมือนกัน แล้วเราก็จะคิดแค่ว่าคนที่ไม่เหมือนเราอ่ะเขาผิดแต่จริง ๆ แล้วอ่ะคนนั้นอ่ะเขาก็คิดว่าเราผิดเหมือนกัน เพราะเราไม่เหมือนเขา
อ๋อใช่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 
อ่าคือมันไม่ใช่ว่าเราเป็นคนแบบไหนแล้วเราก็ต้อง force ให้คนอื่นเป็นแบบเราอะบางอย่างพี่อาจจะเป็นตัวของพี่เอง แต่บางอย่างพี่อาจจะต้อง adjust เพื่อที่จะทำงานให้ได้ง่ายขึ้น
ต้องมีการปรับตัวหลายๆอย่าง
พี่ว่ามันต้อง find balance นะ จริง ๆ ในแง่ของโลกแห่งความจริงมันคือเราต้องอยู่ in between เราต้องเข้าใจก่อนว่าเราเป็นคนแบบไหน แต่เราไม่ได้ต้องใช้ความเป็นตัวตนของเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ในทุกครั้งที่เรา interact กับคนอื่นนะ
ถ้าเราเป็นตัวเองมากๆมันก็อาจจะอยู่กับคนอื่นไม่ได้ถูกไหมคะมันก็ต้องปรับตัว
สมมติ extreme หนึ่งคือเราเป็นตัวของเราเองมาก ๆ เลยแบบเป็นตัวเราทุกอย่าง
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์เราชอบอะไรเราทำอะไรเราพูดจาร้อยเปอร์เซ็นต์หรืออีกอันหนึ่งเราบอกว่าเรา
อืม
adapt ไปเป็นเหมือนคนอื่นให้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอะเหมือนใน X-Men มันจะมีผู้หญิงคนหนึ่งที่เขาเปลี่ยน
อ๋อเออใช่ใช่
เป็นคนอื่นได้อย่างเงี้ยใช่ไหมซึ่งถ้าเป็นแบบเนี้ยมันก็ดีคือเราจะสามารถ adjust ให้เข้ากับคนอื่นได้ แต่มันคือการเสียตัวตน ร้อยเปอร์เซ็นต์ของเราเหมือนกัน
อืม
คือเหมือนเราเรารักคนอื่นแต่เราไม่ได้รักตัวเองอะส่วนอันนี้มันก็คือเรารักตัวเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่เราไม่สนใจคนอื่นเลยอะ
อืม